เราทำน้ำยำมาแล้วนะคะ มีในถ้วยนี้นะคะ ในถ้วยนี้ก็จะมี น้ำปลาร้าฟ้าไทยเจ น้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่แล้วก็คนนะคะ คนกับน้ำร้อนนะ ใส่ด้วยกันแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ แล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะ มีนะ เดี๋ยวจะบอกนะคะ เครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลาร้า ฟ้าไทย แล้วก็ เรียกน้ำอะไรนะ ฟ้าไทย เสร็จแล้วก็ น้ำตาลมะพร้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็น น้ำมะขามเปียกนะคะ ต้องใส่มะขามเปียกไปด้วย แล้วก็ น้ำมะนาว ที่คั้นไว้แล้วนะคะ ส่วนวัตถุดิบนะคะก็จะมีข้าวโพด แล้วก็ขนมจีนนี่นะคะ ขนมจีนเราแกะขนมจีนมากัน ขนมจีนครึ่งกิโลนะคะ นี่ครึ่งกิโล เดี๋ยวหั่นเอานี่ก่อน ขนมจีนครึ่งกิโล เราก็จะมาทำเครื่องปรุงก่อนนะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาล มะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าฟ้าไทยเทลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามไป1ทัพพี ใส่น้ำมะนาวไปหน่อยหนึ่งนะคะ เราไม่ได้วัดปริมาณนะคะ ใส่ลงไปก่อน ถ้ามันไม่เปรี้ยวเราค่อยเพิ่มเอานะคะ ใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ พริกผงนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยๆนะคะ คนไปก่อน เดี๋ยวเอาทัพพีคน ก็จะได้น้ำยำแบบนี้แล้วนะคะ ได้น้ำยำแบบนี้นะ น้ำยำที่เข้มข้นนะคะ เดี๋ยวจะชิมน้ำยำนิดนึง รสชาติ ยังไม่เปรี้ยว ใส่น้ำมะขามหน่อยนึง ต่อไปเราก็จะใส่ข้าวโพดนะคะ ใส่ข้าวโพดลงไปเลย ยำขนมจีนใส่ข้าวโพดนะคะ ก็คนเข้าไป หน้าตาน่าทานมาก น่ากินมาก นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ขนมจีนลงไป ขนมจีนครึ่งกิโลนะคะ ใส่ลงไปเลย เราก็คน คนขนมจีนกับเครื่องปรุง หน้าตาน่าทานมาก นะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมก่อนนะคะ คนให้มันเข้ากัน ยังไม่เปรี้ยว เราก็ใส่น้ำมะนาวไปนิดหนึ่งค่ะ ปรุงตาม ปากของเรานะคะ เราชอบเปรี้ยวหรือชอบหวานชอบอะไรก็เราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ยำขนมจีน หน้าตาน่าทานมาก